ว่าด้วยเรื่องของภาษีศุลกากรตอบโต้หรือว่า Reciprocal Tariff นะครับออกมาชัดเจน 19% นะฮะแล้วก็เราได้เห็นภาพกว้างๆไปแล้วนะครับแล้วก็ภาพโดยรวมของตลาดเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราช่วงนี้นะฮะจะมาเจาะลึกกันไปอีก step หนึ่งนะครับว่าไปถึงหุ้นรายตัวด้วยว่าเอ๊ะหุ้นกลุ่มไหน ตัวไหนอย่างไรที่จะได้รับทั้งในเชิงบวกเชิงลบกับประเด็นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปกันที่คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับสวัสดีครับคุณกรภัทรครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมต้องขออนุญาตคุณกรภัทรสักนิดหนึ่งฮะ
ครับนะ
ได้ข่าวว่าไปติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดนะฮะต้องขออภัยนิดหนึ่งนะฮะแหมวันนี้เอาเริ่มต้นนี้ก่อนฮะ 19% ถือว่าเป็นกู๊ดดีลเลยไหมคุณกรภัทรครับ
ต้องบอกว่าเวลาเราดูนะครับว่าเรทภาษีที่ได้เนี่ยดีหรือไม่ดีนะครับอันแรกเราก็ดูตรงๆนี่แหละนะครับว่าระดับภาษีที่เราได้เนี่ยนะครับเท่ากับอินโดนีเซียนะครับเท่ากับตัวมาเลเซียเท่ากับกัมพูชานะครับก็
อืม
ครับ
ถือว่าเป็นระดับที่เรียกได้ว่าดีที่สุดใน อาเซียนนะครับยกเว้น สิงคโปร์นะซึ่งสิงคโปร์เองเขาก็ชัดเจนว่าได้ reciprocal tariff ที่ 10% นะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่ ขาดดุลกับสหรัฐอยู่นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจภาคบริการเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงกับเรานะครับขณะที่เทียบกับเวียดนามเนี่ยเราดีกว่านะครับแล้วก็ อาจจะไม่ต้องไปดูพวก ตัวลาวนะครับหรือว่าประเทศอื่นที่เขามีเรทภาษีที่สูงกว่าเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าใน Southeast Asia เนี่ย เราแข่งขันได้นะครับอันนี้คือข้อดีมากๆนะครับอันที่สองที่เราต้องดูต่อ
ครับ ครับ
นะครับว่าข้อแลกเปลี่ยนเนี่ยเราแลกอะไรบ้างนะครับจะเห็นว่าเราเนี่ยมีการ เปิดภาษีนะครับเสรีการค้ากับสหรัฐเนี่ยนะครับ 0% เนี่ยนะครับ 90% ของหมวดสินค้าทั้งหมดนะครับเรากันไว้ 10% สำหรับตัวสินค้าที่เป็นเกษตรนะครับในส่วนของตัวพวกข้าวนะครับหรือว่าพวก
ครับ
เนื้อสัตว์นะกลุ่มโปรตีนอะไรโดยภาพรวมเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ ปกป้องนะอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ธุรกิจภายในให้มีความสามารถในการแข่งขันได้นะครับซึ่งถ้าเราไปเทียบกับประเทศที่ได้ 19% เหมือนเราเนี่ยนะครับ อินโดนีเซียเอยนะครับหรือแม้แต่ตัว
ครับ
ฟิลิปปินส์เอยเนี่ยนะครับเขาเปิด 100% ครับแล้วก็ฟิลิปปินส์เองเนี่ย เรื่องฐานทัพด้วยของเราเนี่ยไม่มีเรื่องนี้นะครับขณะที่ในฝั่งตัวเวียดนามเนี่ยก็เปิด
ครับ
100% แต่ว่า rate ภาษีเนี่ยสูงกว่าเราแล้วก็เป็นชาติที่โดนเพ่งเล็งในเรื่องตัว transshipment นะครับว่าถ้ามีเนี่ยนะครับอาจจะโดนภาษีอีก 40% นะครับซึ่งหมวดสินค้าของเวียดนามเนี่ย
ครับ
มีการ estimate ว่า 40-60% ที่ส่งออกไปเลยว่ามันเป็นการสวมสิทธิ์หรือว่า transshipment เพราะฉะนั้นในภาพรวมเองต้องบอกว่าดีลของเราที่ได้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็
ครับ
ต้องบอกว่าเราเป็น good deal นะครับ good deal นะครับที่ได้ทำให้เกิดภาพของตัวความสามารถในการแข่งขันในภูมิภาคนี้นะครับสูงขึ้นมาแบบมีนัยสำคัญนะครับ
ครับ อืม
คือต้องบอกนี้ก่อนว่า ผู้ลงทุนหรือว่าประชาชนคนไทยทั่วไปก็จะถามว่า มันโดนภาษีอ่ะจากเมื่อก่อนไม่โดนนะครับแล้วมันจะดีได้ยังไงนะครับ
อืมครับ
ต้องดูแบบนี้ครับว่าสหรัฐเองเนี่ยเก็บภาษีทุกชาติไม่ใช่ชาติเราชาติเดียวเพราะฉะนั้นพอมันเก็บทุกชาติเนี่ยสิ่งสำคัญก็ต้องดูว่า เราได้ระดับภาษีเท่าไหร่แล้วเราแลกอะไรบ้างนะครับขณะที่ประเทศอื่นนะครับในเอเชียเช่นญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าได้เรท
ครับ
15% จริงนะครับเกาหลีใต้ก็
อืมครับ
15% จริงแต่แลกกับการที่เขาต้องไปลงทุนในสหรัฐเองเนี่ยนะครับแบบมีนัยสำคัญนี่ต้องบอกว่าเขา
อืม
ใช้ในเรื่องตัวเม็ดเงินนะมหาศาลในการที่ต้องไป invest นอกประเทศนะครับ
อืม
ขณะที่ตัวไต้หวันเองเนี่ยนะครับซึ่งก็อาจเป็นชาติหนึ่งที่มีความเชื่อมโยงกับจีนเองนะครับก็ได้เรทภาษีเท่ากับเวียดนามเลยนะครับเพียงในภาพรวมเนี่ยผมตีภาพแบบนี้ครับว่าจากภาพที่เราเคยคิดกันว่าคุณทรัมป์เองเนี่ยนะครับเขามีเรื่องตัว
อืม
Art of Deal ในการ negotiate นะครับเพราะฉะนั้นประเทศอย่างจีนอย่างเวียดนามเนี่ยควรจะได้ดีลการค้าที่ยากนะตามมาด้วยตัว
อืม อืม
ไต้หวันนะครับท้ายสุดเองเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะมีข้อตกลงกับตัวจีนกับเวียดนามก่อนนะครับแล้วก็ระดับภาษีเนี่ยสูงกว่าประเทศอื่นๆนะครับเพื่อที่จะดึงให้แต่ละประเทศเองเนี่ยมาเจรจานะครับแล้วก็ แน่นอนครับอย่างเวียดนามเองเนี่ยเขาน่าจะปิดดีลยากเขาก็ต้องมีการเปิดให้มากนะครับก็ทำให้หลายๆประเทศเองก็จะเปิดในเรื่องตัวข้อเสนอขึ้นมามากพอสมควรจริงๆแล้วต้องบอกว่าสหรัฐเองก็ ค่อนข้างจะเล่นเกมเจรจาที่ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะสำหรับประเทศเขานะครับส่วนบ้านเราเองเนี่ยแน่นอนว่า
อืม
สหรัฐเป็น trade partner หลักแล้วก็เป็นคู่ค้าสำคัญของเราเนี่ยครับ
ครับ
ถ้าเราจะไม่มีข้อแลกเปลี่ยนเลยนะครับการค้าตรงนี้หายไปเลยเนี่ยมันเสียหายกับประเทศมากนะครับมันเลยเป็นที่มาว่าเราได้ดีลที่
อืม
19% และข้อเสนอของเราในส่วนใหญ่เองเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีการ protect อุตสาหกรรมภายในระดับหนึ่งเนี่ย
อืม
ภาคเอกชนตอบรับเชิงบวกครับเห็นว่า
อืม
ตัวหน่วยงานภาคเอกชนต่างๆต่างออกมาชื่นชมทีมไทยแลนด์ครับก็ต้องบอกว่า
ครับ
ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้ก็เป็นการประเมินจาก ข้อเสนอนะครับที่ผมเห็นล่าสุดในเบื้องต้นนะครับ
อืม
ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวคงต้องรอรัฐมนตรีคลังทีหนึ่งว่าท่านมีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ไหมถือว่าเป็น good deal ครับแล้วก็เป็น great deal ที่ อาจจะไม่ใช่ดีสำหรับเรานะครับแบบ 100% แต่ว่าถ้าเราเทียบกับประเทศอื่นๆในภูมิภาคแล้วก็เทียบกับประเทศที่กำลังแข่งขันด้านโครงสร้างการผลิตเนี่ยถือว่าเราทำได้ดีเลยแล้วเรามีโอกาสศักยภาพด้านการแข่งขันสูงขึ้นครับผม
ครับ
ครับผมครับในแง่ของกลุ่มหุ้นนะครับกลุ่มหุ้นที่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการขายทำกำไรเพราะดัชนีเอ็มก็มีการปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับผมตรงนี้มันต้องระวังตัวไหนบ้างแล้วก็ดูแล้วว่า
อืมครับ
กลุ่มหุ้นที่มันพอจะเข้าไปลงทุนต่อได้นะครับมันมีกลุ่มไหนบ้างครับ
ครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าตลาดเองเนี่ย มีความคาดหวังมาแต่ว่าตลาดเองก็จะไม่ได้เล่นเต็มที่หรอกนะครับเพราะว่าก็อาจจะกล้าๆกลัวๆเมื่อวานผมลองทำ survey เบื้องต้นนะครับว่า
ครับ
คนส่วนใหญ่คิดว่าจะได้ภาษีเท่าไหร่กันคนที่มอง 19% เนี่ยนะครับ ก็อาจจะมีแค่ประมาณสัก7ท่านนะครับ
อืม
คนที่มองว่าจะต่ำกว่านั้นมีสัก10ท่านนะแต่ที่เหลือเนี่ยเกินครึ่งนะครับมองว่า20 above ขึ้นไปนะครับก็ซ้อนว่าตลาดเองเนี่ยยังไม่ได้ตอบรับภาพบวกตัวนี้เต็มที่แล้วก็ไม่ได้เชื่อมั่นมากว่าเราจะได้รับภาษีที่ต่ำกว่า
อืม อืม
20% ไม่ว่าจะมี
อืม
ความคาดหวังบ้างก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นไทยนะครับในระยะ1เดือนข้างหน้ามีโอกาสที่ไต่ระดับขึ้นไป 1,295 ถึง 1,330 จุดได้นะครับแต่ว่า
อืม
short term แน่นอนครับ มันมีข่าวดีนะครับมันก็จะมีแรง take profit สั้นๆแต่เซ็ตเองเนี่ยจะสวิงในกรอบครับ 1,239 1,230 นี่เป็นฐานนะครับแล้วก็แนวต้านด้านบนวันนี้อยู่ที่
อืม
1260 ที่เห็นว่าเมื่อเช้าเองเซ็ตก็จะ limit upside ที่ 1260 นะครับแต่ในภาพรวมผมคิดว่าตลาดเองนะครับจะพักแค่สั้นๆแล้วเดี๋ยวจะถูกดันขึ้นมาเพราะว่าต้องบอกว่า เรามีโอกาสด้านแข่งขันสูงขึ้นแบบมีเนี้ยสำคัญนะครับแล้วก็ข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ในมิติของการลงทุนหนึ่งเนี่ยเขาจะ relative ประเทศต่างๆในตลาดเกิดใหม่ด้วยว่าใครได้ rate ภาษีที่ดีกว่ากันนะครับซึ่งเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มประเทศที่ได้
อืม
rate ภาษีที่ดีในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่นะครับเพราะฉะนั้น
อืมครับ
การ rotation เม็ดเงินนะครับมาลงทุนในกลุ่มประเทศที่ downside risk ด้านเศรษฐกิจน้อยกว่าประเทศอื่นๆนะครับมันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องมันเลยเป็นที่มาครับว่าทำไม1เดือนที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยถึงมีภาพของการขยับ perform ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็
อืม
ทำให้เราเนี่ยจากเดิมทีประมาณสักสิ้นเดือนมิถุนายนเนี่ยเราน่าจะเป็นชาติที่ ยังจะโดนลดน้ำหนักจาก MSCI เนี่ยตอนนี้อาจจะไม่โดนลดแล้วหรือว่าอาจจะโดนเพิ่มน้ำหนักนิดๆได้ด้วยนะครับเพราะว่าภาพของการปรับสถานะนะครับกำลังเกิดขึ้น
อืม อืม ครับ อืม
ยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวบราซิลอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าภาษี base เขาโดน10นะครับแล้วก็มีภาษีเพิ่มเติมอีก 40% ตามคำสั่งคุณทรัมป์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตลาดเกิดใหม่ในอเมริกาใต้ก็เหนื่อยนะครับเช่นเดียวตัวเม็กซิโกด้วยนะครับขณะที่ใน
ครับ อืม
เอเชียเอง rate เราแทบไม่ได้แพ้ประเทศไหนเลยนะครับเพราะฉะนั้น sector ที่จะ perform ตอนนี้นะครับนิคมอุตสาหกรรมครับ
อืม
จะเริ่ม unlock เพราะว่าที่เวียดนามเราแข่งขันได้นะครับ
ครับ
ตัวอมตะ WHA นะหรือว่า WHA ที่อิงฐานการผลิตภายในก็จะเด่นนะครับ
อืม
หุ้นกลุ่มเกษตรบ้านเรานะครับ CPF GFPT TU นะครับรวมถึง TVO พวกนี้ก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวมาเพราะก่อนนี้โดน pressure ในเรื่องตัว
อืม
ความแน่นอนด้านกำแพงภาษีนะครับ
ครับ
ส่วนกลุ่มพลังงานจะได้ประโยชน์เชิงบวกแน่ๆครับเพราะว่ามันมีข้อเสนอเรื่องหนึ่งเรื่องการนำเข้า พลังงานจากสหรัฐเข้ามาเพิ่มเติมเพราะเราเป็นประเทศที่ ต้องบอกว่า deficit ในเรื่องตัว energy อยู่นะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมเองเนี่ยต้นทุนพลังงานที่อาจจะถูกลงนะครับก็จะเป็น
อืม
driver ให้กับตัว กลุ่มปตท.นะครับปิโตรเคมีขั้นกลางขั้นปลายอย่างพวกไทยออยล์ปตท. GC นะครับแล้วก็อาจจะรวมไปถึงตัวโรงไฟฟ้าอย่างพวก Gulf Energy ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยเรื่องนี้นะครับจากภายนอกที่จะมีโอกาส
อืม
perform ถัดมา Sentiment นะครับในแง่ของตัว domestic ในประเทศเองเนี่ยนะครับเศรษฐกิจจะมี
ครับ
upside risk ก่อนเนี้ยหลายๆ house view เนี่ยไปปรับ GDP ไทยลงไปที่ 1.3 ถึง 1.6 กลุ่มพวกนี้จะต้องมีการ
อืม
revise up ขึ้นมาแน่นอนครับเพราะว่า rate ภาษีเราไม่ใช่
อืม
36%แล้วนะครับแล้วก็เป็นระดับ
อืม
19%ซึ่งแอบดีกว่า base view ที่เขามองไว้หน่อยๆด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ทำ position นะครับแบบ conservative เนี่ยจะมองแถวๆ20ถึง25ครับหรือแม้แต่กรุงศรีรีเสิร์ชเองเนี่ยวางไว้ที่ 20%ที่ GDP 2.1เนี่ยก็อาจจะมี upside หน่อยๆได้เพราะฉะนั้น GDP ไทยอาจจะโต 2 ต้นๆนะครับ
อืม
ธนาคารพาณิชย์นะครับกลุ่มค้าปลีกกลุ่มโรงพยาบาล ซึ่งเป็นกลุ่ม laggard อยู่จะมีโอกาส perform ขึ้น
อืม
ผมอยากให้โฟกัสอย่างนี้ครับธนาคารเนี่ยเอา leader asset quality ดีดู SCB ไว้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น
อืมครับ
กิงกับเรื่องตัวการบินไทยที่เข้าเนี่ยลองดู BBL นะวันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ค้าปลีก laggard ที่ก็เป็น CPALL นะโรงพยาบาลก็ BDMS โรงพยาบาลกรุงเทพครับผมพูดประมาณนี้ครับผมคิดว่านักลงทุนเองลองจับจังหวะที่ตลาดอาจจะมีการพักตัวมาหน่อยนะครับตั้งรับแต่ว่าโดยภาพรวม
อืม ครับ
เซ็ตจะมีตั้มที่ไปต่อครับผม
ครับเอ๊ะผมมีประเด็นที่คุณกรภัทรพูดถึง
ครับ
emerging market ของเราก็คือว่าดูแล้วในเทียบเคียงกับตลาดที่เป็นตลาดเกิดใหม่เนี่ยเรื่องของภาษีทรัมป์ดูเหมือนเราดูดีเลยแหละดีกว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวเร่งไหมฮะคุณกรภัทรเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเนี่ยใน emerging market อ่ะเราเนี่ยลงไปลึกกว่าชาวบ้านเขา มันจะเป็นตัวเร่งทำให้มันเกิด upside ที่มากขึ้นกว่านี้ไหมครับถ้าดูจากเบื้องต้น
ไม่ครับ นึกง่ายๆครับว่าโดน underweight อยู่ลดน้ำหนักอยู่ พอมีการปรับสถานะเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ตัวโมเมนตัมออกมาเป็นเชิงบวกมากขึ้น
อืม ครับ อืม
หุ้นมันจะฟื้นตัวได้เร็วนะครับแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วเนี่ย ในกลุ่มที่มีการ short position การ hedging อยู่ มันก็อาจจะโดน
อ่า
short squeeze อีกระลอกได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จับตาดูในเรื่องการปรับสถานะนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้มันจะมีมุมมองที่มันแตกต่างกันนิดนึงนะบางกลุ่มอาจจะมองว่าเฮ้ยวันนี้ต้อง
ครับ อืม อืม ครับ
sell on fact ก่อนนะครับแน่นอนครับ sell on fact วันนี้จะเกิดซึ่งเราก็เริ่มเห็นละในช่วงต้นของการเปิดทำการว่ามันมีแรงขายมา
<laughs> อืม
แต่ผมจะบอกภาพนี้ว่าตลาดจะ
ครับ
set base แล้วก็ค่อยๆ ดันระดับขึ้นไป เพราะระดับ 19%เนี่ยเอาว่าลึกๆจริงๆเนี่ยการวาง
อืม
position ของตัวผู้ลงทุน foreign สถาบันในประเทศนะครับหรือแม้แต่ผู้ลงทุนในประเทศเองเนี่ยไม่มีใครวางเต็มร้อยว่าที่มันจะได้
อืม ครับ
19เพราะทุกคนเองก็กังวลกันเผลอๆเมื่อวานเองก็จะมีการ trim position ออกไปบางส่วนด้วยพอนึกภาพออกใช่ไหมครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันจะเป็นการแบบนี้ครับสวิงพักตัวแล้วเดี๋ยวมันจะโดนดันดันดันขึ้นไปต่อนะครับเลยภาพที่ผมบอกว่าเราน่าจะได้เห็นเซ็ตแถวๆ1295
ครับ อืม
ถึง 1330 นะถ้าไม่มีปัจจัยภายในเรื่องอื่นเข้ามา pressure ซ้ำเติมนะเซ็ตจะประคองตัวในกรอบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยแนวรับก็อย่างที่ให้ไปครับ 1239 1230 เซ็ตจะอยู่ในกรอบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะสวิงขึ้นไปครับผม
ครับผมแม่เอาละครับแหมวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณกรภัทรครับแหมวันนี้ขอโทษจริงๆต้องขออนุญาตคุณกรภัทรเพราะได้ข่าวว่าติดภารกิจอยู่ต่างจังหวัดด้วยขอบพระคุณมากครับขอบคุณจริงๆครับสวัสดีครับ
ครับอืม
ไม่เป็นไรครับยินดีมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ผม
ครับครับสวัสดีครับครับ
ครับ
คุณกรภัทร วรเชษฐ์นะครับจาก
ครับ
กรุงศรีพัฒนสิน นะก็ต้อง ขออนุญาตคุณกรภัทรจริงนะเพราะวันนี้คุณกรภัทรจริงเขาอยู่ต่างจังหวัดนะ ก็โอเคละได้เห็นภาพนะคุณท่าชัยครับเราได้เห็นมุมมองในเชิงของถ้าเป็นภาพของ การเปรียบเทียบในเชิงเปรียบเทียบนะเราไม่เป็นรองใคร
อืม
ในเชิง 19% แต่แน่นอนแล้วครับหลายคนบอกว่าอ้าวก็เสียจาก 10 จากเริ่มไม่เคยเสียแล้วมาเสีย 10แล้วมาเสีย 19 มันจะดีได้ยังไงก็แน่นอนแล้วมันเทียบเคียงกับชาวบ้านชาวช่องเขาแต่ถ้าเราโดนรายเดียวเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องนะแต่นี้ก็ได้โดนไปหมดแล้วก็ไฮไลท์สำคัญคือในตลาดที่เป็นตลาดเกิดใหม่
ครับ อ่าใช่ ครับครับ
ของเราดีกว่าคนอื่น
อืม
มันก็เลยทำให้และในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่คุณกรภัทรทิ้งท้ายเมื่อสักครู่คือก่อนหน้านี้มันถูก underweight ถูกป่ะฮะมันถูกปรับลดน้ำหนักเราแย่กว่าคนอื่นใน
ครับครับ
emerging market แต่ขณะเดียวกันพอมีเรื่องภาษีมาแล้วเราดูดีกว่าคนอื่นนะมันก็เลยอาจจะทำให้กลับในเชิงของ มุมมองนักทุนได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับนะฮะ
ครับครับ มาผมดูวันนี้หุ้นกลุ่มนิคมมา
นะครับก็
หุ้นกลุ่มนิคมมาคือของเราเองเนี่ย เราไม่โดน <coughs> ภาษีตอบโต้ไอ้เรื่องสวมสิทธิ์
ครับ ยังไม่ประกาศชัดเจน
ยังไม่ประกาศชัดเจน
ไม่พูดชัดเจนเหมือนกรณีของเวียดนามเวียดนามก็พูดชัดเลยว่าเฮ้ยถ้ามีสวมสิทธิ์นะโดนในอีก40 เลยเป็น40 เลยอย่างเงี้ย
เวียดนามใช่ใช่ อืมครับของเรายังไม่มีของเรายังไม่มี
ของเราไม่มีอันนี้ก็อาจจะเป็น
ผมก็เลย
ครับ
ตั้งคำถามว่า
ครับ
แสดงว่ามันภายใต้เงื่อนไขที่เราเสนอไปเนี่ย
อือฮึ
หรือมาตรการเชิงป้องกันเนี่ย
ครับ
มันจะต้องมีเรื่องพวกนี้อยู่
ต้อง
อ่าแสดงเพราะว่าสหรัฐเขาไม่คิดเลยอืม
มี ไม่พูดถึงนะ
ไม่พูดถึงเลย
เท่าที่ผมดูเอกสารเนี่ยต้องไปดูรายละเอียดกันอีกทีนะแต่ว่า
อืม ครับ
ไม่เห็นไม่ได้ remark เหมือนกับชัดเจนเหมือนกับกรณีของเวียดนามอ่ะ
ใช่ ใช่
อันนั้นเนี่ยเขา remark ชัดเจนนะครับ
เออเออเอออืมครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นในมุมของ คุณกรภัทรในเชิงของหุ้นหลายๆตัวนะครับอย่างที่บอกว่าโอ้โหลงมาแล้วก็
ครับ
หลายๆหุ้นนะฮะที่คุณกรภัทรแนะนำก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแต่เบื้องต้นก็วันนี้อาจจะมี
อืม
สลับกันนะ sell on fact สลับมาแต่ก็อย่างไรก็ตามมันจะเป็นการเซตฐานขึ้นไปเรื่อยๆ
ดีจะลงมาติดลบละ นะครับก็เป็นปกตินะครับเป็นปกตินะครับก็อาจจะ
ครับ เป็นปกติฮะ
sell on fact นะครับ
ครับ
ยกเว้นแต่ว่า 15%เนี่ยอันนี้ไปต่อทันทีไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอ
<laughs> ไม่ต้องรอครับ <laughs> ไม่ต้องรอเลยนะครับเอาฮะก็ถือว่ามีความชัดเจนนะครับ
ครับ ฮะ